สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ แชร์ข่าวดีอัปเดตข่าวด่วนกับกวาง JIRAPORN เช่นเดิมค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ค่ะกวางมีข้อมูลข่าวสารดีๆจากทางสาขาธนาคาร ธ.ก.ส. มาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบค่ะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ทางสาขาธนาคาร ธ.ก.ส. นะคะ จะต้องมีการเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ในโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แล้วก็ชีวพันธุ์นะคะ เพื่อให้กับกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มีการเข้าไปลงทะเบียนนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ค่ะ ซึ่งเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ไม่สามารถดำเนินการนะคะ เปิดให้เกษตรกรได้มีการเข้าไปลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะสืบเนื่องจากอธิบดีกรมการข้าวค่ะ ได้มีการส่งหนังสือด่วนที่สุดนะคะ แจ้งทางสาขาธนาคาร ธ.ก.ส. ค่ะ ขอเลื่อนนะคะ เปิดแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ซื้อปุ๋ยแล้วก็ซื้อชีวพันธุ์นะคะคุณผู้ชม คนละครึ่ง ไปเป็นในช่วงวันที่ 24 กรกฎาคม 2567 ค่ะ หลังนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบราคากลางค่ะของปุ๋ย 16 สูตรนะคะในส่วนของเสียงสะท้อนของชาวนานะคะคุณผู้ชม ชาวนาบางส่วนค่ะมองว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ อาจไม่เกิดประโยชน์กับชาวนา ล่าสุดค่ะได้มีการเลื่อนโครงการออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการเกษตรยอมรับนะคะ ว่าการเมืองเป็นสาเหตุหนึ่งค่ะ ที่ทำให้โครงการหยุดชะงักลงค่ะร้อยเอกธรรมนัสพงษ์เผ่าค่ะได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชมเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 ที่ผ่านมาค่ะ ว่าจะมีการเลื่อนนะคะ โครงการปุ๋ยคนละครึ่งแล้วก็ชีวพันธุ์คนละครึ่งนะคะ ออกไปอย่างไม่มีกำหนดอีกแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในช่วงที่ 24 กรกฎาคมค่ะ ที่มีการแจ้งว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียน จะไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะคะ จะต้องมีการประชุมนะคะ แล้วก็หารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าจะมีการสรุปนะคะ ว่าจะสามารถลงทะเบียนได้ในวันที่เท่าไหร่ค่ะ ในส่วนของโครงการไร่ละ 1,000 บาทค่ะคุณผู้ชม คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ รองนายกรัฐมนตรีค่ะ ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมาโครงการดังกล่าวค่ะคุณผู้ชมยังสามารถดำเนินการได้ค่ะ ถ้าหากว่าเกษตรกรนะคะ ได้รับผลกระทบจากราคาข้าวที่ตกต่ำนะคะ ก็จะนำโครงการดังกล่าวค่ะ ขึ้นมาพิจารณานะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนะคะ และโครงการไร่ละ 1,000 บาท อันนี้เป็นคนละส่วนกันนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะมีการช่วยค่ะ ถ้าหากว่าในปี 2567 นี้นะคะ ราคาข้าวตกต่ำนะคะคุณผู้ชม ผลผลิตไม่ดีนะคะ หรือว่าได้รับผลกระทบนะคะ ราคาข้าวที่ตกต่ำลงนะคะ ไม่ได้ตามเกณฑ์ที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้ ก็อาจจะมีการนำโครงการไร่ละ 1,000 บาทขึ้นมาช่วยเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดค่ะที่กวางนำมาฝากคุณผู้ชมในคลิปนี้ หลังจากนี้ไปหากมีข้อมูลข่าวสารด้านใดเพิ่มเติมกวางจะนำมาเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ